กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องหวยไทย LOTTO อยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยล่างนะครับสี่ตัว สามสูตรนะครับ ซึ่งจากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรของเราก็หลุดไปสองสูตรนะครับมาเพียงแค่สูตรที่หนึ่งสูตรเดียวนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราคำนวณไว้ให้ที่หนึ่ง สอง ห้า หกนะครับ ผลรางวัลออกสี่ สอง สองก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ส่วนสูตรที่สองผิดนะครับสูตรที่สามก็ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในงวดนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนสูตรให้ใหม่สองสูตรนะครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับว่าสูตรสองสูตรนี้จะเดิน มีทั้งหมดกี่งวดนะครับ นี่นะครับ นี่คือเด่นล่างสี่ตัวสูตรใหม่นะครับ ส่วนสูตรที่สามนี่จะเป็นสูตรเก่านะครับระยะยาวเดินมาทั้งหมดสี่สิบสี่งวดนะครับ สูตรที่หนึ่งเดินมายี่สิบงวดนะครับสูตรที่สองเดินมายี่สิบเก้างวด สูตรที่หนึ่งจะเริ่มเข้า ขออภัยครับสูตรที่หนึ่งเราก็จะยกมาตั้งแต่งวดจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ทั้งสามสูตรเลยนะครับเพื่อในการไว้นะครับ เพื่อคลิปจะได้สั้นๆลงนะครับ อย่างงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สูตรที่สองได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ส่วนสูตรที่สามก็คือสูตรเก่าของเรานะครับ คือหนึ่ง สอง ห้า หก สามสูตรจะชนกันที่เลขสองนะครับ สำหรับในงวด ปัจจุบันนะครับคืองวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับ สูตรที่สองได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สามได้สอง สาม หก เจ็ดนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับชนกับสูตรที่สามที่หกกับเจ็ด นี่นะครับหกกับเจ็ดชนสูตรที่สาม ส่วนสูตรที่สองนะครับชนสองกับสาม นี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเด่นสูตรที่สามเป็น เลขที่มีโอกาสมามากที่สุดนะครับ เด่นล่างสี่ตัวในงวดถัดไปนะครับคือสอง สาม หก เจ็ดนะครับ เรามาดูวิธีคิดสูตรกันนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักแสนสองครั้งนะครับบวกได้หลักพันสี่ครั้งบวกได้หลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับและบวกได้หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกสี่คงที่นะครับไปเด่นตัวที่หนึ่งและขยายเพิ่มแต้มทีละหนึ่งไปอีกสามตำแหน่งนะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับเราก็จะได้ หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่คงที่นะครับได้ยี่สิบหก ก็ได้หกนะครับ เจ็ด แปดและเก้านะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับและหลักสิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่นะครับ เราขยายเพิ่มแต้มทีละหนึ่งไปอีกสามตำแหน่งนะครับก็จะได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ สามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าคงที่ได้สามสิบนะครับเด่นตัวที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับบวกอีกหนึ่งเป็นสองและบวกอีกหนึ่งเป็นสาม นี่นะครับสูตรที่สองเราก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่สามนะครับซึ่งเป็นสูตรระยะยาวนะครับสี่สิบสี่งวดนะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหก ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกคงที่นะครับ ได้สามสิบสองนะครับเด่นตัวแรกคือเลขสอง สองบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเป็นสาม สามบวกอีกสามเป็นหกนะครับ หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนี่นะครับ ได้ครบแล้วนะครับทั้งสามสูตรนะครับคือสอง สาม หก เจ็ดนะครับ เน้นไปที่สูตรที่สามนะครับตัวชนก็คือชนทั้งสองสูตรนะครับ หรือเราจะลองนำทั้งสอง สูตรนี้มาจับประกบกันนะครับนี่ครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เราคือน่าจะเป็นหก สอง หก สามนะครับแล้วก็เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ จากที่ สังเกตดูนะครับ เราจับทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองมาประกบกันก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะได้ทั้งหมด สิบหกชุดนะครับ แต่ถ้าเราจับ แค่สอง สามก็หก เจ็ดก็จะมีหก สอง หก สามนะครับเจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับที่เป็นตัวเด่นนะครับ แต่ก็จะมีเก้าเป็นตัวแปรนะครับ นี่นะครับ สมมติว่า สูตรนี้มาแค่สองกับสามนะครับสมมุตินะครับ ถ้า สูตรนี้มาแค่สองกับสาม โอกาสที่แปดกับเก้าจะมาก็มีนะครับ ก็เป็นตัวกันไปนะครับแปด สอง แปด สามนะครับ เก้า สอง เก้า สาม แบบนี้นะครับ เพราะว่าเลขวิ่งล่างตัวเดียวสูตรเก่าของเรานะครับก็คือเลขเก้านะครับ สำหรับท่านที่คำนวณกันได้แล้วนะครับ เลขวิ่งล่างในงวดถัดไปนะครับ คือเลขเก้านะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับสำหรับเก้านะครับ โอ้ นี่ครับข้อมูลเด่นล่างสี่ตัวนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สูตรนี้จะเดินต่อกันหรือไม่นะครับสูตรไหนจะหลุดนะครับก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ก็ขอจบข้อมูลหลัก สิบหน่วยล่างไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ